เจอกันอีกแล้วนะครับ ในช่อง Alone Perfect และนี่คือตัวต้นแบบรถไฟฟ้าของ Audi Skysphere ตัวล่าสุดของ Audi เลยนะครับ เพิ่งเปิดตัวเมื่อคืนนี้ตอนเที่ยงคืนวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคมที่ผ่านมาเอง และจากทีเซอร์ตอนต้นคลิปนะครับ เราจะเห็นว่าตัวนี้มันว้าวสุดๆ แบบสวยโคตรๆเลยครับ เรามาค่อยๆดูกันดีกว่าว่ามีรายละเอียดอะไรน่าสนใจบ้างนะครับสำหรับตัวนี้ ตัวนี้นะครับเป็นตัว concept car ของเจ้าตัว Audi ไฟหน้าเป็นแบบ สาม มิติ รวมถึงกันชนด้านหน้า โลโก้ Audi ตรงกลาง ล้ำสุดๆไปด้วยไฟท้าย และกระจังหน้าที่มีไฟรวมถึงโลโก้ก็มีไฟด้วยครับ ล้อแม็กขนาดใหญ่ รวมไปถึงเส้นสายลวดลายของล้อแม็กก็สวยมากๆ เส้นสายของรถแต่ละจุดนะครับ มันสวยจริงๆนะ ยอดเยี่ยมมากๆเลยครับ มุมมองด้านข้างรถคันนี้มันเป็นรถสปอร์ต แล้วก็เหมือนเป็นแบบรถสปอร์ตแบบ hypercar กันไปเลยทีเดียวครับ ประตูเปิดออกอีกด้านหนึ่งนะครับ จะดูเท่อีกแบบนึงเลย และแน่นอนว่าการออกแบบรถนะครับ ดูสวยแล้วก็ล้ำมากๆจริงๆ แต่ยังไม่หมดเท่านี้นะครับ เราไปดูจุดเด่นที่มันว้าวต่อกันดีกว่าครับ ตัวรถเมื่อวิ่งบนถนนจริงนะครับ จะดูโดดเด่นมากๆ แค่ไฟหน้าไฟท้ายก็กินรถไฟฟ้าค่ายอื่นหมดแล้วครับ คันนี้มาพร้อมกับความหรูหราสไตล์ที่เป็น Audi มันจะเปิดประสบการณ์ใหม่ในการใช้รถไฟฟ้าเลยนะครับ แล้วคันนี้ยังได้ระบบ เอ ไอ อัจฉริยะ ที่ให้ความสะดวกสบายแก่เรามากยิ่งขึ้นด้วยครับ คันนี้สิมันล้ำสุดๆจะเป็นระบบขับขี่อัตโนมัติ และตอนไหนที่เราอยากขับเองนะครับ เพียงแค่กดปุ่มเดียว แป้นคันเร่ง แป้นเบรก รวมถึงพวงมาลัยนะครับ จะออกมาแบบนี้เลย โคตรเท่อะ ถ้าได้ขับคันนี้ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่น่าสนุกในชีวิตเลยนะครับ ผมว่านะ เวลาเราไม่ใช้นะครับ มันก็จะพับเก็บแบบนี้ได้เลย และจอก็จะมารวมกันแบบสวยมากๆ ภายในห้องโดยสารนะครับ กว้างขวาง จอแบบเต็มขนาดใหญ่ใหญ่มากๆเลย เวลามันรวมกันแล้ว แล้วก็มีกล้องในตัวซะด้วยครับ มันคือรถไฟฟ้าที่ล้ำที่สุด แล้วก็จะเป็นประสบการณ์ใหม่นะครับ ในการขับขี่ที่ดีมากๆแน่ๆเลยครับ เอาละครับ แต่ตัวนี้ก็ยังเป็นตัว concept car เป็นตัวต้นแบบนะครับ ที่เพิ่งเปิดตัวมา และถ้ามีข้อมูลอะไรใหม่ๆสำหรับเจ้าตัว Audi ตัวนี้นะครับ ผมจะมาอัปเดตให้ทุกคนได้รู้ก่อนใครเลยครับ และเพื่อนๆนะครับ ชอบตัวนี้กันหรือเปล่า ผมอะชอบมากๆนะครับ เพราะดีไซน์มันล้ำสุดๆ และถ้าใครชอบคลิปเกี่ยวกับข่าวสารเทคโนโลยีเทคโนโลยีรถยนต์ใหม่ๆนะครับ ก็ฝากกดถูกใจกดติดตามกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอเกี่ยวกับเทคโนโลยีรถยนต์รถยนต์ใหม่ๆแบบนี้ครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆเลยครับ